สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนครับผมโตพรมหาดีตลาดเอซี่สายไหม YouTube Channel ช่องชัยประสิทธิ์เข้าไป search เข้าไปค้นค้นหาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องชัยประสิทธิ์ครับผมเนาะเดี๋ยวผมพาลูกค้ามาเบิงรีวิวรถ Toyota Revo สี่ประตูวันนี้ ลูกค้านะครับท่านเอารถมาให้ผมติดตั้งชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับพร้อมกับสองชั้นเกรดพรีเมียมพัดนะครับใน Toyota Revo สี่ ประตูนะครับรถ แต่งสวยมากนะครับแต่งมาแบบ full option เลยนะครับ เห็นนะครับสวยไหมครับอันนี้เดี๋ยวผมพาดูรูปรถก่อนเผื่อลูกค้า FC บางท่านอยากจะเอาไปเป็นแนวทางในการแต่งนะครับไฟ daylight หน้านะครับก็ไปติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับเป็นตัว C เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีเหลืองนะครับไฟหน้านะครับ daylight เพิ่มเติมนะครับลูกค้าผมเดินทางมาจากกำแพงเพชรครับลูกค้าคันนี้เป็นคันที่สองคันแรกเป็น Toyota Camry ปี สองพันสิบสอง ตัวไฮบริดนะครับแล้ววันนี้เอา Revo มาให้ผมจัดหนักจัดเต็มครบชุดนะครับ สวยงามไหมครับนะฮะพรม ห้าดี เกรดพรีเมียมพัดนะครับผม พรมหนังสีดำเดินได้สีแดงใยดักฝุ่นลายกุชชี่สี ดำสียอดนิยมใน Toyota Revo นะครับโลโก้หน้าก็ไปใส่ Revo Sport มานะครับ อู้จอดจัดเต็มครับคันนี้เอาไปเป็นแนวทางในการแต่งได้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับผม พรมหนัง ห้าดี เกรดมีพรีเมียมพลัสนะครับหนังสีดำเดินได้สีแดงนะครับ โอ้ลูกค้าติดไฟมา <laughs> พรมผม เปลี่ยนสีเลย นะเนี่ยครับพรมหนังสีดำเดินได้สีแดงเกรดพรีเมียมพัดหนังไมโครไฟเบอร์แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้รถยนต์ด้านในเป็นซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี แท้สองชั้นพร้อมกับหนามกันลื่นนะครับวิธีตรวจสอบง่ายๆครับหลังจากที่ลูกค้ารับงานผมไปนะใช้นิ้วมือครับกดลงไปมันจะแน่นมากมันจะดึงดังดึงดังมันจะสู้มือนะครับเวลาเราปล่อยมือมันก็จะคืนรูปโดยเร็ว นะครับทดสอบแค่นี้แหละครับผมแล้วที่สำคัญคือเวลาใช้งานไปนาน สามสี่ ปีการันตีคุณลูกค้าว่าไม่ย่นไม่ล่นลงแบบนี้นะครับจะอยู่รูปอยู่ทรงแบบนี้ ตลอดไปการันตีคุณลูกค้าได้เลยตรงจุดนี้นะครับตรงกาบแนวตั้งกาบเกียร์นะครับไม่มีล่นไม่มีว่าดึงขึ้นไปเพื่อจะให้มันแนบนะฮะผมผมก็แนบสนิทกับพรมรถเหมือนเดิมนี่คือคุณภาพของโรงงานที่ได้มาตรฐานจริงๆนะครับงานถึงออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพรมหนังสีดำเดินได้สีแดงพร้อมกับใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีดำ นะครับใยดักฝุ่นลายกุชชี่ไนลอนเกรดดีเกรดพรีเมียมหนาอีหลีผู้ใดอยากรู้ว่ามันหนาบ่หนากับเขามาเบิ่งเอาเลยครับผม นะครับเห็นปะครับ อ่าแล้วก็ทำชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับลาย วี ไอ พี เป็นโซฟานะครับนั่งสบายนุ่มนะครับถ้าโจทย์ของคุณลูกค้าอยู่ที่ว่าไม่อยากจะเอาของเก่าออกอยากจะรักษาเบาะผ้าเบาะพรมเบาะหนังเบาะสักหลาดเบาะเดิมๆที่มาจากโรงงานไว้นะครับ แต่อยากนั่งสบายๆอยากได้แบบนุ่มๆนี่แหละครับตรงรุ่นตรงปีตรงเป๊ะนะฮะเข้ารูปพอดีไม่มีไม่มีย้วยไปย้วยมาเนาะเวลานั่งการันตีได้เลยนะครับผม สวยครับต้องกราบขอบพระคุณมากจริงๆแล้วลูกค้าท่านนี้เป็นอดีตผู้ข้าราชการผู้ใหญ่ของ กระทรวงมหาดไทยนะครับ นะฮะแต่ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วท่าน ก็ มาทำหน้าทำตอนนี้ก็เป็นทนายความนะครับผมแอตโทเน่ครับใครมีปัญหาเรื่องคดีความสามารถปรึกษาท่านได้นะครับ คือที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่า ท่าน เป็นถึงข้าราชการผู้ใหญ่นะครับแต่เป็นกันเองกับ พวกผมมากตัวนี้ผมซาบซึ้งมากเลยนะครับแบบดีใจมากเลยที่ว่าท่านเป็นถึงข้าราชการผู้ใหญ่แต่ท่านยัง เป็นกันเองกับเราขนาดนี้ ชัยประสิทธิ์ออโต้พรม ห้าดี ตลาด เอ ซี สายไหมกราบขอบพระคุณมากๆครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ท่านเป็นกันเองกับเราขนาดนี้นะครับผมเดินทางมาจากกำแพงเพชรด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ในกรุงเทพนะครับเดินทางมาจากกำแพงเพชรเพื่อจะ มาติดตั้งชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับ พร้อมกับพรม ห้าดี กับทางร้านกราบขอบพระคุณท่านมากๆครับผมอย่างใดพี่น้องงามบ่ งามบ่ครับผมผู้ใดสิเอาไปเป็นแนวทางก็ได้ครับผมงามอีหลี Revo คันนี้เนาะ จังใดกะผู้ใดอยากได้แบบใดเขามาปรึกษากันอยากได้พรม ห้าดี แบบดีๆ หรือว่าจะเอาแบบใดก็เขามาปรึกษากันได้ครับหน้าร้านผมอยู่ตลาดไหมเนาะลูกค้าเนาะจังใดก็เข้ามาได้ครับผม นะฮะ อันนี้ป้ายทะเบียนนี้ท่านอนุญาตให้ผมถ่ายได้นะ ท่านไม่ซีเรียสนะครับท่านอนุญาตผมถึงกล้าถ่ายเนาะเบ้าประตูสวยคือต้องบอกว่าคันนี้แต่งได้สวยมากนะครับพวงมาลัยก็ไปใส่ไอตัวลาย ที อาร์ ดี มาเป็นลายแคปล่านะฮะส่วนหุ้มพวงมาลัยนี่ท่านซื้อกับท่านช่วยอุดหนุนนะฮะ น่ะนี่จอ Android ท่านก็ไปติดมาแล้วเสียดายครับผมคือพวก อย่างอื่นน่ะท่านไปทำมาหมดแล้ว ยกเว้นเบาะกับพรมที่ท่านยังไม่ได้ทำผมก็เลยได้ จากท่านแค่เบาะกับพรมนะแต่ว่าเห็นไว้ว่ามาอยากจะได้กล้องบันทึก ติดตั้งในรถยนต์ที่ว่าเอาขึ้นหน้าจอ Android ของท่านเลยนะครับใครสนใจแบบนี้นะครับหรือว่าจะไปแต่งแต่งแบบนี้เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผม สวยครับคันนี้แต่งสวยมากนะครับขอบคุณที่รับชมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับหนุ่มหน่อยหนามนคนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจหรือว่าสิบ่ได้พลาดการติดต่อหรือว่าเอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจสั่งซื้อเพราะเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันหลายคัก บางคนก็เอางานบ่ดีงานบ่ทำแบบเกรดบ่ดีมาโฆษณาขายในราคาตามชิ้นงาน เนาะแต่ผมอยากให้ลูกค้าเห็นงานดีๆจังซี่งานคุณภาพดีๆผู้ใดใส่ใจผู้ใดอยากได้งานคุณภาพซื้อแล้วจบทีเดียวใส่กัน สี่ห้า ปีมาหาผมครับ ชัยประสิทธิ์ออโต้พรมหาดีตลาด เอ ซี สายไหมสวัสดีครับ